คนที่โดนกระทำ10 ปี 20 ปีเขาเจ็บไม่เป็นหรอคะ ถ้าตัวคุณเป็นคนที่โดนอ่ะ
ระวังหล่นเนี่ย
คุณจะรู้สึกไหมคะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
โดนจี้ถามอยู่นั้นไม่จบไม่สิ้นสักทีว่านางเอกดังที่สั่งปลดแก้มบุ๋มออกจากละครจนต้องพบจิตแพทย์คือใคร งานนี้แก้มบุ๋มออกมาตอบชัดม้วนเดียวจบ พร้อมสอนมารยาทผู้ดีให้กับชาวเน็ตที่ไร้มารยาททางสังคม
คนเรามันไม่สามารถพูดได้ทุกอย่างต่อให้เราอยากพูดอะไรได้
ใช่
จำไว้นะ
ใช่
เธอจะสงสารใครหรือไม่สงสารใครมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลฉันแม่ฉันครอบครัวฉัน
กันแดดฟาดกันแดด
พูดในสิ่งที่เคยโดนกระทำไม่ได้บอกว่าใครถ้าเธอสงสารใครก็อย่าเอาทัวร์ไปลงคนนั้นแค่นั้นเองค่ะคนที่โดนกระทำ10 ปี 20 ปีเขาเจ็บไม่เป็นหรอคะแม่เขารู้สึกไม่เป็นหรอคะเขาเลี้ยงลูกมาด้วยความรักทุกๆคนไม่ต้องพูดอะไรเยอะเข้าใจปะคือเราอยากรู้อะอยากเผือกเรื่องคนอื่นอะจนมารยาทในการถามอะมีไหมคะ10 ปี 20 ปีถ้าตัวคุณเป็นคนที่โดนอะ
ระวังหล่นเนี่ย
คุณจะรู้สึกไหมคะ
หนังจีนไง10 ปียังไม่สาย
ไม่ต้องถามหรอกว่าใครทำอะไรยังไงบ้างพูดแค่ให้รู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามอย่างที่ทุกคนคิด
แค่นี้ยังไม่หาย
ไอ้พวกที่เราโดน
เข้าใจปะคนที่
มันเปลี่ยน
แวดแวดแวด
ชีวิต รู้ป่ะ
มันฝังอยู่ในจิตสำนึกเรา
หนูอาจจะเลวลับหลังก็ได้หรือหนูอาจจะดีก็ได้แต่ตอนนี้ที่คุณมานั่งจี้ถามคำถามหนูอะคุณเป็นคนดีจริงๆหรือเปล่าคะคุณอาจจะแย่กว่าคนที่เขามีปัญหากันด้วยซ้ำด้วยมารยาททางสังคมที่เราควรถามหรือไม่ควรถามเนาะคิดว่าเรารับได้ขนาดนั้นไหมในการที่คนมานั่งทะเลาะกันแล้วเราเอ่ยชื่อหรืออะไรเงี้ยคิดว่าประเทศชาติ70 ล้านคนเรารับได้กันขนาดนั้นไหมมันเป็นไปไม่ได้เข้าใจปะ คือหนูยังไงหนูก็ต้องขึ้นไหลมันคือชีวิตหนู
ปิยดา สุภาชัย
คือพูดไป แล้วมันยังไงต่อถ้าเราสงสารใครเราก็ไม่ต้องเอาทัวร์ไปลงใครคนนั้นแค่นั้นเองมันยากไหมอะไม่ต้องเริ่มจากใครเริ่มจากตัวเราเองก่อนที่จะไปบอกคนอื่นเขา
คือตอนนี้ ขึ้นฟีดแล้วตอนนี้
ทำดีอะทำจากตัวเราเองก่อนบางทีที่พูดอะพูดเพราะอะไรจุดเริ่มต้นในการมาขายของแม่ค้าออนไลน์มันทำยังไงคะให้โกหกก็คงไม่อยากฟังเรื่องโกหกพอพูดเรื่องจริงก็เป็นปัญหาพอสร้างเรื่องราวก็บอกว่าไอ้นี่สตรอเบอรี่คือมันก็อยู่ยากคนที่อยู่ตรงนี้บางทีมันก็อยู่ยากนึกออกปะคือไม่อยากพูดแล้วก็จะไม่พูดถึงใครแล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเนาะ
ใส่พริก
เรียกว่าแก้มบุ๋มออกมาตอบชัดว่าแม้เธออยากพูดว่านางเอกดังคนนั้นคือใครแต่มันพูดชื่อไม่ได้จริงๆส่วนสาเหตุที่แม่แก้มบุ๋มออกมาพูดก่อนหน้านี้เพราะเจ็บจากที่โดนกระทำมาและฝากถึงชาวเน็ตที่จี้ถามไม่หยุดและอยากรู้คำตอบให้ได้ว่าควรมีมารยาททางสังคมบ้าง Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ